โอ้ Porsche โอ้มา2คันโอ้มีคนโบกมือโอ้มีกิจกรรมซะด้วยเดี๋ยวไปดูในร้านค้าก่อนแล้วกันอ๋อนี่เป็นรถอีเวนต์เนาะส่วนคันนี้ต้องเสีย Robux นะครับเราก็ไปที่ Open Store 400 Robux ไม่แพงนะแต่ตอนนี้ไม่มี โอ <laughs> เคเดี๋ยวเราไปหา part กันเลยดีกว่าเนาะแต่ใครบ้านรวยก็สามารถจัดเป็น Robux ได้แต่เราเป็นสายฟรีนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าปะโอ้โห นี่เปิดมาก็เจอเลยอันแรกไป โอ้โหอันที่สองเบาะ โคตรลั่นเลยขับทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปนะตรงนู้นขอดูในเมืองก่อนโน้นี่ไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน จะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ ต้องรอดูนะใครที่เหมือนกันลุงก็โชคดีนะครับแต่ถ้ามันไม่เหมือนกันที่ลุงเก็บเนี่ยก็เขาอาจจะสุ่มนั่นเอง โอ้อยู่นู่นเอง Yes sir ตรงนี้มีเปล่า อ๋อนี่ไง โอเคโอ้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 ซ้ายซ้าย เรียบร้อยโอ้ยังไง เยี่ยมโอ้ โลโก้ เอาเซ็กสะพานหน่อยแล้วกัน โอ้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 เจอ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  เยี่ยม เหลือนิดหน่อยโอ้ก็ไม่หน่อยนะ <laughs> ก็ยังก็เยอะอยู่ไอ้ยาเราต้องเปิด map แล้ว เดี๋ยวเปิด map ก่อนนะ โอ้โอ้อยู่ดี <laughs> กำลังจะเปิด map เจอผ่านทางพอดีเดี๋ยวเปิด map ก่อนดีกว่าโอเคหอเรียบร้อย มีจริงด้วย เยี่ยมเอ๊ะเดี๋ยวไปทางนู้นต่อก่อน ยังมีทางโค้งไปได้อยู่โอเคไม่น่าจะมีอ่ะเอ๊ะตรงนี้ น่าจะยังไม่ได้ไป เอ้ยเดี๋ยวมีศูนย์พอร์ตด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู <laughs> หา part ก่อนดีกว่า เอ้ยมีจริงด้วย เอาว่ะ ตรงนี้มีหรือเปล่า เฮ้ยมี บอกว่าในบ้านจะมีอีกเฮ้ยมีจริงด้วย <laughs> แรม โอเคเราไปตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ไปแล้ว เหลือ circuit เหรอ circuit ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเลี้ยวแล้ว <laughs> เจอก่อน เยี่ยมในสนามต้องมีแล้วจังหวะนี้ โอเคครับก็ไม่มี <laughs> เสียใจสงสัยต้องใช้โปรน่าใช้ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> โอ้แต่เราอยากลองรับรสชาติรับคนที่ ขับอย่างเดียวขับหาอะไรเงี้ยโคตรตึงนะ นี่บินหาแล้วตอนนี้ ไม่ไหว <laughs> รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วตอนนี้ สะพานนี้มี ชิ้นหนึ่ง แคมแมว เฮ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้ งับ เฮ้ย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 ตรงโน้นอีก เอาตรงนี้ก่อน โอ้มาโซนนี้ได้ตึมเลยเว้ยเฮ้ย อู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  แหมพอบินด้วยเฮลิคอปเตอร์มันก็ ง่ายดีนะครับเฮ้ยเหลืออีกหน่อยเดียวเองโอเค สู้ไว้หูเอ้ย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  เจอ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 แล้วเจอแล้ว อุ้ยอันเดียว เฮ้ยอันเดียวจริงเหรอ อันเดียวจริงนะครับโลโก้โลโก้โลโก้อยู่ไหนเชื่อไหม เชื่อไหมว่ามันจะไม่มี <laughs> มันโดยเกลียนเลยตรงนี้เราก็เช็คไปแล้วตรงนี้แล้วกัน สะพานในตัวดี มักจะมีเยอะบนเรือเปล่าเรือมีนี่หาเลยไม่มีไม่มีสิ่งที่ยากที่สุดในการหาครั้งนี้คืออันสุดท้าย <laughs> อันสุดท้ายเนี่ยเรามักจะไม่เจอนะฮะกลับมาดูในเมืองอีกครั้งหนึ่งโลโก้โอเคโลโก้โลโก้โลโก้แล้วโลโก้ชอบอยู่ในเมืองเฮ้ยหรือว่าในนี้เฮ้ย อันนี้เปล่าวะ ชัดเจนโลโก้ <laughs> หาต่อไปในนี้หรือเปล่าขาทอม โล ใครอยู่ไหมอันนี้หายังวะ ดูตั้งแต่ต้นทางก่อนนะ ทางของสนามคลอด มันจะมีอยู่เปล่า เฮ้ยมีจริงด้วย <laughs> เช่ มาสุดท้ายครับผม วู้ฮู้ แล้วก็คลิก to build ขาเรียบร้อยแค่นี้ก็ได้แล้วนี่เป็นยังไงโอ้เอ้ย นี่ ว้าภายใน สวยงาม นะครับ โอ้ ลิขสิทธิ์แท้ ก่อนต้นคลิปก็ได้บอกไว้นะจะพาเข้ามาดูนะว่ามีอะไรบ้างในนี้ อุ้ยตรงนี้มี coming soon นะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวไหนไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าใครรู้แบบว่าผมแค่มองโครงผมก็รู้แล้วว่านี่คือรุ่นอะไรอุ้ยนี่คือก็ตึงเกินมันจะเหมือนกันหรือเปล่าในสองฝั่งนี้เอ้ยไม่น่าจะเหมือนนะนี่แบบว่าค่อนข้างที่จะนอน <laughs> ดูเป็น hypercar อันนี้ก็ เหมือนกันนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนี่ก็รอลุ้นนะครับจะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ4คันนี้หรือว่ามันเหมือนกันไปเลยแค่จะเพิ่มมาอีก2คัน <laughs> แต่แค่ว่าวางให้2ฝั่งให้มันดูเยอะอะไรแบบนี้โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว